สิบสิ่งที่ควรทำถ้าไม่อยากให้หน้าเราเป็นฝ้ากระผิวหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พวกเราเห็นด้วยกันไหมคะ เราต้องดูแลผิวหน้าเราเป็นพิเศษ เพราะถ้าหากผิวหน้าของเรามีรอยคล้ำหรือหน้าของเราเป็นฝ้าเป็นกระก็จะทำให้เราขาดความมั่นใจได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกไปพบเจอผู้คน เรามาทำสิบเคล็ดลับที่จะทำให้หน้าของเราผ่องใสไร้สิวฝ้ากระบนใบหน้ากันนะคะ ข้อหนึ่งจำเป็นมากๆเลยนั่นก็คือครีมกันแดด ไม่ว่าเราจะอยู่กลางแดดหรือในอาคาร หรือกำลังว่ายน้ำอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามครีมกันแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพราะแสงแดดมันเป็นตัวทำร้ายของเรา จริงๆ ก็คือแสงรังสี ยู วี ที่อยู่ในแสงแดด มันจะเป็นตัวทำให้เราเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ เราต้องเลือกครีมกันแดดที่ถูกต้องคือป้องกันได้ทั้งรังสีอุลตราไวโอเลตชนิด A และชนิด B นั่นก็คือ ยู วี เอ และ ยู วี บี นั่นเอง โดยเฉพาะครีมกันแดดที่มีจะต้องมีค่า เอส พี เอฟ ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไป และถ้าเราต้องมีกิจกรรมที่อยู่กลางแจ้งนานๆ เราควรจะทาครีมกันแดดเพิ่มทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นดูที่แสงแดดเป็นหลักว่าจ้าแค่ไหน มากแค่ไหนร้อนแค่ไหนนะคะ การทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวเราตลอดทั้งวัน เราควรจะทาซ้ำทุกๆ สอง ชั่วโมง ถ้าการทาครีมกันแดดเป็นเรื่องยาก เราก็ใช้สเปรย์น้ำแร่กันแดดพ่นเพิ่มระหว่างวันได้ แบบนี้จะล็อกเมคอัพแล้วก็จะทำให้เราแต่งหน้าติดทนนานได้ด้วยนะ สอง ถึงแม้ว่าเราจะทาครีมกันแดดแล้ว เวลาที่เราอยู่กลางแดดกลางแจ้ง เราก็ควรใช้ร่มหรือหมวกด้วย เพื่อป้องกันแสง ยู วี เพื่อที่ไม่ให้กระทบผิวเราโดยตรงให้ได้น้อยที่สุด ปิดช่องว่างของใบหน้า และลำคอหรือผิวต่างๆ ไม่ให้โดนแสงแดดโดยตรงสาม ติดฟิล์มกรองแสงที่จอคอมพิวเตอร์หรือนอกกระจกอาคารของเราเพื่อลดรังสี ยู วี ที่จะเข้ามาในอาคาร เพราะรังสี ยู วี นั้นสามารถลอดเข้ามาภายในอาคารของเราทำร้ายเราได้อีก สี่ เช็ดเครื่องสำอางบนใบหน้าให้สะอาดหมดจด สารเคมีที่อยู่ในเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นสีแอลกอฮอล์น้ำหอมหรือสารกันบูดกันเสียเหล่านี้ก็จะเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้แสง ยู วี ที่กระทบบนผิวหน้าเราอาจจะทำให้ผิวของเราไวต่อแสงจนเกิดฝ้ากระตามมาได้ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันที่หนูกลับมาถึงบ้านจำเป็นจะต้องดูแลใส่ใจใบหน้าของเราด้วยการเช็ดเครื่องสำอางออกให้สะอาดก่อนที่จะล้างหน้าอีกรอบนึงก็จะลดการเกิดฝ้ากระและลดการเกิดสิวหรือสิวอุดตันในบริเวณรูขุมขนของเราได้ด้วยห้า การบำรุงผิวหน้าด้วยวิตามินอ ี สรรพคุณของวิตามินอ ีจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ และช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวให้แข็งแรงขึ้น นอกจากนี้วิตามินอ ียังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวลดความหยาบกร้านของผิวพร้อมทั้งลดริ้วรอยที่เกิดก่อนวัยของเราได้อีก หก ดื่มน้ำให้เพียงพอ เราต้องดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้ว เพราะช่วยฟื้นฟูทั้งภายในและผิวของเรา และยังขับถ่ายของเสียจากร่างกาย การดื่มน้ำเป็นวิธีที่ช่วยลดและป้องกันการเกิดฝ้ากระของเราได้อีก และยังสามารถส่งผลให้ผิวขาวกระจ่างใส ดูสุขภาพดีผิวขาวอมชมพูได้อีกด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรดื่มน้ำทีเดียวทั้ง สิบ แก้วพร้อมกันควรจะค่อยๆจิบในแต่ละวัน เจ็ด มาร์กหน้ามะละกอช่วยลดฝ้ามะละกอมีเอนไซม์ปาเปนช่วยผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำช่วยเสริมสร้างผิวใหม่ได้เป็นอย่างดี นอกจากมะละกอมีเอนไซม์ปาเปนแล้วมะละกอยังมีวิตามินซีและวิตามินอีที่ช่วยลดรอยดำจากฝ้ากระและรอยดำจากสิวได้เป็นอย่างดีอีกด้วยแปด ลดความเครียดเพราะความเครียดก็มีส่วนทำให้เกิดฝ้ากระได้ เพราะมันทำให้สมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเราไม่สามารถทำงานได้ปกติ หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนรวนแปรนั่นเอง เมื่อฮอร์โมนของเรารวนแปรเจ้าเมลานินก็จะก่อสะสมตัวจนกลายเป็นรอยดำบนผิวเราหรือที่เราเรียกว่าฝ้ากระนั่นเอง เมื่อเราเกิดความเครียดเราต้องหาวิธีผ่อนคลายความเครียดเช่นฟังเพลงดูหนังตลกๆออกกำลังกายหรือนั่งสมาธิเพื่อลดความเครียดลง เมื่อความเครียดลดลงปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าลดลงได้ด้วยนะเก้า ยาเม็ดคุมกำเนิดอาจทำให้เกิดรอยฝ้ากระได้ ยาคุมกำเนิดจะมีปริมาณฮอร์โมนที่มากเกินสมควรจนทำให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนมากขึ้นจนเกิดฝ้ากระตามมาถ้าพวกเรามีความจำเป็นต้องทานยาคุมก็ควรจะเลือกยาคุมที่มีระดับฮอร์โมนต่ำๆโดยดูที่ฉลากข้างแผงหรือปรึกษาเภสัชหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูเพื่อให้ได้ฮอร์โมนที่เหมาะสมก็จะช่วยลดการเกิดฝ้ากระได้ สิบคือการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หากอาการฝ้ากระของเรายังไม่ดีขึ้น เราควรได้รับคำแนะนำหมั่นปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านฝ้ากระด้านผิวหนังบ่อยๆ เพื่อรับการรักษาที่ดีที่สุด ด้วยการใช้ยาทาฝ้าหรือการรักษาฝ้าด้วยเลเซอร์ ก็หมั่นศึกษาหาข้อมูล เพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองร่วมด้วย เพื่อผลที่ดีที่สุดต่อผิวของพวกเรา พวกเราลองทำตามสิบวิธีนี้ดู เพื่อที่ผิวของเราจะได้ห่างไกลฝ้ากระจุดด่างดำและใครเคยทำวิธีไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะ